โอ้เพิ่นเป็นมันเลี้ยงตรงค่ะบ่หรือเอาตรงกันว่า
วันนี้มาทำอะไรสามสาว สามสาวมาทำอะไรการ์ตูน วันนี้มาทำอะไร
1 2 3 4 5 6 7 8ลงไป
มาแล้วสาธุนะลูกมาถ่าย อะไรลูก
แล้วเดี๋ยวอังเปาเหรอ
หาเน่นสามสิ
แม่แม่ใส่อีกสามซองซองละ100
แปดซ่อง
มี
แล้วเนาะยังไง
สวัสดีค่ะ
นี่จะพูดไข่ๆตัวนี่ร้านข่อย
ครับ
ท่านคุณนุ แน่ใจแน่ควร
นั่นตัว เพิ่นมาจากผู้ใดมาจากอำเภอโนนสูง
ดาการ์ตูนจ้าจ้าตา เอิญจังไดก่อนไอติม
โอ้ยจักผู้หูล่ะจักผู้ใดล่ะคนท่านเขาปานใด
สวัสดีค่ะคุณลุง
สวัสดีค่ะ
ขึ้นเลย
สวัสดีค่ะคนสวย คอยเห็นเจ้าอยู่
สวัสดีแล้วลูก
ไปสวัสดีแล้วเหรอ
ใส่ของประมาณเนาะ
ไปสวัสดีแล้วเหรอ